มาแล้วครับขบวน 517 นะฮะ วันนี้ก็มาเร็วนะวันนี้มาเร็ว ก็กำลังจะผ่านผมนี่ 16:50 นาทีนะฮะ ยังไม่5 โมงเย็นเลยนะมาแล้วนะ วันนี้ได้ CSR นะครับ 70104 นะทำขบวนมานะครับ 517 วันนี้นะฮะ